สวัสดีนะตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ทาง BPO นะครับก็จะมารีวิวแล้วก็นำเสนอคันตกปลาหน้าดิน blank กราไฟต์ลายผ้าตาเล็กนะครับ แอร์เกียร์ แอสติน่า ตัวนี้นะครับ มาดูสเปคกันก่อนนะครับ ตัวนี้สเปคอยู่ที่ 110 กรัมถึง 140 กรัมนะครับ น้ำหนักเหยื่อ ส่วน weight สายนะครับ 15-30 ปอนด์นะครับ เป็นคันที่เหมาะสำหรับตกปลาหน้าดินแล้วก็ปลาบ่อนะครับ เราผลิตมาทั้งหมด 2 ไซส์นะครับผม spin 9ฟุต 10 ฟุต และก็ bait 10 ฟุตนะครับ ตัวตูดนะครับเราใส่ของฟูจินะครับเป็นตูดยางมานะครับ ตัวด้ามเป็นด้ามก๊อกเคลือบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มแล้ว ส่วน release นะครับเป็น release ฟูจินะครับ ตัว foregrip นะครับ ที่จับเราดีไซน์ออกมานี่นะครับ ปัด shape มาให้เรียบร้อย จับถนัดมือนะครับสำหรับงานตกปลาเมืองไทยโดยเฉพาะนะครับ ความยาวด้ามนะครับ เราก็ดีไซน์ออกมานะครับ ความยาวให้พอดีนะครับ เวลาตีเหยื่อเนี่ยจะได้ ถนัดนะฮะ ส่วน blank เนี่ยนะครับเป็นทีเด็ดของเราเลย คือเราออกแบบมาตัวนี้กว่าจะผลิตออกมาเนี่ยเราให้โรงงานผลิต ตัวอย่าง ส่งไปส่งกลับถึง 3 รอบนะครับ เอามาให้ tester ของเรา test นะครับผม เพราะว่า blank ที่เราต้องการเนี่ย เราได้ดีไซน์ออกมา concept ก็คือ ตีเหยื่อได้ระยะนะครับ มีแรงดีด มี power lift นะครับ คันต้องมีน้ำหนักเบา และที่สำคัญการ set hook นะครับของคันนะครับ เพราะว่าการตกปลา ในช่วงหลังในหมายธรรมชาตินะครับ การอ่อยเหยื่อเนี่ยอ่อยค่อนข้างไกลนะครับ เพื่อให้มีความเงียบสงบปลาเข้าฝูงนะครับ แล้วเวลาตีเหยื่อไกลเนี่ยเวลา set hook เนี่ย มีความสำคัญมากนะครับ เพราะว่าเราใช้สายเอ็นใช่ไหมครับ เวลาเรา set hook เนี่ยสายเอ็นเกิดการยืดตัว เพราะฉะนั้นเวลาเราวัดเนี่ยต้องวัดให้หนัก แล้วคันเนี่ยจะช่วยดีดตัวนะครับในการ set hook คือให้เบ็ดเนี่ยเข้าปักเข้าที่ปากปลานะครับ มีความแน่นนะครับผม เพราะฉะนั้นเราจึงออกแบบเราจึงดีไซน์ให้โรงงานเนี่ยทำคันที่มี power lift สูง น้ำหนักเบา แต่ยังคงความเหนียวไว้นะครับ เนี่ยครับลองดูนะครับว่าคันของเราเนี่ยดีดเหยื่อดียังไงนะครับ การดีดเหยื่อดูช่วงโค้งของคันนะครับ ว่าคันปลายคันเนี่ยจะช่วยดีดเห็นไหมครับ ส่วนเวลา set hook เนี่ยนะครับ พอเราวัดปุ๊บเห็นไหมครับ ปลายคันนะครับ ดูตามลูกศรนะครับ ปลายคันเนี่ย จะดีดกลับเข้ามาช่วยในการ set hook ให้แม่นขึ้น แน่นขึ้นนะครับ ตัวนี้คือข้อดีของ blank ตัวนี้นี่นะครับ แล้วก็ปลายคันเนี่ย ไม่ใหญ่นะครับ คือการที่จะผลิตคันออกมาให้มีความแข็งเนี่ย ถ้ากาไฟไม่สูง การ ตัดของแผ่นคาร์บอนไม่ดีนะครับเขาก็จะต้องทำให้คันใหญ่แต่ถ้าคาร์บอนเกรดสูงนะครับเขาก็จะสามารถทำคันให้เรียวเล็กได้นะครับผมส่วนไกด์นะครับเป็นไกด์สแตนเลสนะครับ วงในเซรามิกนะครับคัน base ให้ไกด์มาทั้งหมด 10บวก1ตัวก็คือไกด์10ตัวและปลาย1ตัวนะครับส่วน spin นะครับให้ไกด์มา6บวก1ตัวนะครับ ทีนี้มาดูการดีไซน์นะครับความสวยงามนะครับ ตัว พันลายนะครับเป็นพันลายดำทองนะครับเรียบหรูนะครับนี่นะครับ blank ก็จะเป็นลายผ้าตาเล็กนะครับสวยงามนะครับแหวนเป็นสีเทา match กับตัว ที่พันลายนะครับผมนี่นะครับ เราให้ดูความหนาของ blank นะครับนี่นะครับ ดูจากด้านบนของปลายคันท่อนล่างนะครับจะเห็นความหนาของ blank เลยนะครับเพราะว่าเราดีไซน์ออกมาให้ทางโรงงานผลิต blank ออกมาหนานะครับจะได้มีความเหนียวนะครับ และก็ power lift ที่ดีนะครับ power lift ที่ set hook ปลาได้แม่นๆหนักๆเลยนะครับครับทีนี้ก็อยากให้ไปหารับชม action ของคันนะครับว่าเวลาตีเหยื่อเป็นยังไงเวลา set hook ดียังไงนะครับอัดปลาเนี่ยนะครับ blank ของเราเนี่ยอัดปลาได้ดียังไงนะครับคืออัดปลาได้บังคับปลา control ปลาได้ง่ายนะครับไม่อ่อนยวบนะครับก็ลองหาชมได้ตาม YouTube ของตี๋จุบุนะครับเป็น tester ของเรานะครับ ซึ่งกว่าคัน แอร์เกียร์ แอสติน่า เนี่ยนะครับจะผลิตออกวางจำหน่ายนะครับ เราให้ทางตี๋จุบุเนี่ยนะครับ ออกไปทดสอบคันนะครับกับปลายี่สกมากกว่า100ตัวนะครับผม ซึ่งกว่าเราจะสั่งทางโรงงานผลิตคันนี้นะครับออกมานะครับเราได้ให้ทาง tester เนี่ยทดสอบกับปลายี่สกขนาดใหญ่มากกว่า100ตัวนะครับก็ลองหารับชมได้ทางคลิปทาง YouTube นะครับแล้วก็ Facebook นะครับ เพราะว่าเราเนี่ยมีผลงานมากมายนะครับให้ชมนะครับถึง action คันถึงกำลังการอัดปลากำลังการวัดที่แม่นยำนะครับ ก็ลองรับชมดูแล้วก็ตัดสินใจดูนะครับตัวคัน9ฟุตเนี่ย 1,800 บาทแล้วก็ตัว10ฟุตนะครับ 1,900 บาทซึ่งราคาเนี้ยเมื่อเทียบกับคุณภาพนะครับถือว่าราคาเราไม่แพงเลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับตอนนี้มีวางจำหน่ายตามร้านค้าอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปแล้วนะครับลองเข้าไปสอบถามได้เลยนะครับ